ลิงอะ นี่มันวิ่ง
ได้
นี่ขนาดมาแล้วนะ ยังตื่นเต้นเลยวันนี้ วันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี อุ๊ย ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนจ่าฝูงเลยเนาะ อุ๊ย มันโดดมา
ลิงเยอะเลย ลิงเยอะเลย นี่อยู่ที่ชลบุรีนะครับ อยู่เขาลิงครับ ลิงเยอะเลย ลิงน่ารัก ลิงเกาะบนรถด้วยครับ มันไม่กลัวเลยนะ ดู ดู ดูไป โอ้โห เอา แย่งกันอีก เอา แย่งกันอีก ดูลิง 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 โอ้โห เยอะมากครับ ดูไปโน่นแล้ว ลิง ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ ฮัลโหล ไปแล้ว ลิง ลิงไปแล้ว ลิง อะไรอะ จะเอาอะไรอะ ฮะ เอาอะไรอะ มันไม่กลัวเลย เฮ้ย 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 โอ้โห มันร้ายเว้ย สวัสดี หันหน้ามาหน่อยดิ หันหน้ามาหน่อยดิ สวัสดี ดูมันรุม มันรุมรถนะครับ แย่งกันแล้ว โอ้ สงสารเจ้าตัวนี้จังเลยครับ มันต้องเลี้ยงลูกมันอะ มันไม่สามารถไปแย่งกล้วยให้ตัวอื่นได้ เก่งเลย อ้าว อ้าว ดุใส่เขาอีก เขาให้แล้ว เออ ออกมา ออกมาอีก ออกมา เดี๋ยวรถชนตายอะ มา ออกมาเร็ว ออกจากถนนเร็ว ออกมา ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา อร่อยเลย โอ้โห ไหน ฮะ อร่อยไหมลูก ลำอ่ะเนาะ โอ้ ดู ไหม อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม